ดวงประจำวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2566 วันนี้เด่นในเรื่องของการงานเด่นในเรื่องของการเงินนะครับมีการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆรับเงินเยอะๆพลิกชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตโอกาสหรือว่าโชคลาภวาสนามาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้เงินที่รอจะได้รับนะครับการจัดการการบริหารการเงินที่ดีจะส่งผลให้ท่านมีอนาคตที่สดใสมากขึ้นกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ยังมีเรื่องของสุขภาพที่ควรระวัง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ7เหรียญนะครับ7เหรียญคือเรื่องของการเงินที่มีทั้งรายรับรายจ่าย เพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอาทิตย์ต้องจัดการบริหารด้วยความรอบคอบนะครับรับเงินมาใช้จ่ายอย่างไรลงทุนอย่างไรเก็บประมาณไหนจึงจะเกิดประโยชน์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 กันนะครับเป็นอัศวิน เหรียญนะครับเรื่องของการเงิน เช่นเดียวกันนะครับเงินที่รอคอยอาจจะมีเงินที่เราว่าจะได้นะครับรอมาสักระยะหนึ่งเป็นเงินสักก้อนหนึ่ง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ท่านมีโอกาสที่จะได้รับด้วยนะครับวันนี้คือมีการเงินที่หมุนเข้ามาได้รับเงินก้อนน่าพอใจครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น10ดาบ10ดาบคือปัญหาสุขภาพนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับต้องดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยมากน้อยอย่างไรนะครับคือถ้าเราไม่เป็นไม่เกิดไม่เจอปัญหาเหล่านี้จะดีนะครับดีกว่าที่เราไปเจอปัญหาไปมีเรื่องต้องเข้าโรงพยาบาลต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็ฝากกันไว้วันนี้ถึงอย่างไรก็ตามก็ควรที่จะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับเป็น Judgment นะครับวันนี้โชคลาภดีมีข่าวดีที่รอคอยนะครับบางคนรอคอยงานจะสมหวังบางคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงงานก็จะได้รับโอกาสย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานเติบโตมั่นคงขึ้น ได้งานตามที่เราชอบไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับวันนี้โชคทางด้านการเงินคือมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาแก้ไขปัญหาของการเงินได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ เรื่องของโชคลาภทางด้านความรักก็มาพร้อมด้วยนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังจะพบเจอคนที่ดีคนที่ใช่คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างท่านด้วยนะครับนี่คือชีวิตจะดีขึ้นมีข่าวดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลจะส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตจะดีขึ้นรองานจะได้งานทำอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากย้ายงานมีโอกาสจะได้รับความสมหวังรวมทั้งมีความเติบโตก้าวหน้าขึ้นในเรื่องของการงานด้วยนะครับวันนี้การเงินมีโอกาสดีเช่นเดียวกันจะรับเงินแต่การจัดการบริหารด้วยความรอบคอบก็จะเป็นส่วนหนึ่งทำให้การเงินของท่านมีความมั่นคงต่อไปความรักกลับคืนมาคืนดีกันได้นะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็ควรที่จะระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มี การคลี่คลายปัญหาได้นะครับไม่ว่าปัญหาเรื่องงานเงินความรักนะครับการรอคอยที่เรารอมานานๆก็มีโอกาสจะได้รับความสมหวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นคำพยากรณ์ที่ไพ่ทาโร่ใบที่1กันเลยนะครับเป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือความสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับมีโอกาสแก้ปัญหามีโอกาสจัดการปัญหาต่างๆได้สำหรับเรื่องของการงานนะครับท่านมีโอกาสที่จะจัดการปัญหาต่างๆที่ค้างค้างที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงให้ผ่านพ้นไปได้หรือว่าท่านกำลังรองาน มีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับวันนี้คืองานเข้ามาตลอดนะครับงานมางานมีเงินมาด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับเงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสจะได้รับด้วยนะครับเรื่องของความรักวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนที่รอคอยความรักเคยผิดข้องหมองใจซึ่งกันและกันไม่ได้เจอกันนานๆวันนี้มีโอกาสดีที่ความรักจะกลับคืนบ้านกลับมานะครับพี่น้องที่เกิดใน วันจันทร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2 กันนะครับเป็น 6 ดาบนะครับ6ดาบก็คือการคลี่คลายปัญหานะครับท่านที่มีมรสุมชีวิตเจออุปสรรครอคอยงานมีโอกาสจะสมหวังนะครับรวมทั้งคนที่เจอปัญหาเรื่องของการเงินย่ำแย่ไม่มีรายได้ขาดเงินมีโอกาสดีในการที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับเรื่องของการคลี่คลายปัญหาความไม่เข้าใจก็จะกลับมานะครับความรักเริ่มดีขึ้นรวมทั้งการดูแลสุขภาพก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่คลี่คลายปัญหาได้นะครับโอกาสของท่านคือจะก้าวไปสู่จุดเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นงานเงินความรักสุขภาพจะดีขึ้นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น7ถ้วยนะครับท่ามกลางปัญหาท่านอาจจะมีความคิดบางอย่างที่มันสับสนวุ่นวายนะครับคือคิดเยอะวันนี้ชาววันจันทร์นะครับมีปัญหาอะไรเล็กน้อยก็มาก็เก็บมาคิดคิดแล้วหาทางออกไม่เจอเหล่านี้ก็อาจจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้การตัดสินใจอะไรมีความยุ่งยากมากขึ้นด้วยนะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับมีงานมีเงินมีโชคมา2ส่วนนี้นะครับได้งานใหม่เปลี่ยนแปลงการงานดีขึ้นมีเงินมีทรัพย์สินรายได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามความรักรอใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงคนมีโอกาสคลี่คลายปัญหาแก้ไขปัญหาได้แบบค่อยเป็นค่อยไปคือบางคนเจอปัญหามานานๆวันนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าสุขภาพนะครับรอคอยงานจะได้งานทำมีงานเข้ามาตลอดเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบไม่น่าเชื่อแบบฟลุกๆเป็นเงินสักก้อนที่ได้รับมาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับความรักกลับมาคืนดีได้แต่อย่างไรก็ตามวันนี้อาจจะมีปัญหาที่ด้านความคิดคือสับสนวุ่นวายอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับส่วนโชคลาภวันนี้มีโอกาสดีทั้งด้านของการงานและการเงินนะครับส่วนความรักรอใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารวันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงเด่นสุดๆมั่นคงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากนะครับรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือจักรพรรดินี นั่นคือความมั่นคงสมบูรณ์นะครับสุภาพสตรีชาววันอังคารวันนี้โดดเด่นมากมีทรัพย์สินมีรายได้มีเงินเข้ามาตลอดมีความรักที่ลงตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนได้รับผิดชอบบริหารนับเงินเพลินทีเดียวนะครับวันนี้ความพอใจความสุขก็เกิดขึ้นมาอย่างเต็มที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับสุภาพบุรุษวันนี้ก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับพบเจอคนที่จริงใจคนที่ใช่มีความรักที่สมบูรณ์การงานเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงรับเงินจำนวนมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับคือ The World นะครับ The World คือโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับท่านรอคอยสิ่งใดท่านมีโอกาสที่จะได้รับได้ความสมหวังเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้ดีขึ้นทั้งเรื่องของการงานการเงินเรื่องของความรักนะครับการงานก็จะเติบโตรุ่งเรืองขึ้นก้าวหน้าขึ้นเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานได้ด้วยนะครับหรือไม่ก็จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับวันนี้รับเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับรวมทั้งมีโอกาสดีๆความรักมาสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นราชา ไม้เท้านะครับวันนี้การงานนะครับสุภาพบุรุษชาววันอังคารนะครับยังมีบทบาทที่ดีในเรื่องของการงานไม่ว่าความเป็นผู้นำการบริหารการจัดการมีโอกาสได้รับความสำเร็จตามหน้าที่ของท่านมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับหรือไม่เราเป็นคนธรรมดาไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็มีโอกาสจะได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นราชินีดาบนะครับวันนี้ดวงโดยรวมแล้วเด่นดีเยี่ยมมีโอกาสต่างๆมากมายทีเดียวนะครับแต่บางคนก็อาจจะมีมรสุมบางเรื่องบางอย่างมีปัญหาบางอย่างต้องจัดการนะครับแต่อยู่ในสถานการณ์ที่ท่านยังสามารถจัดการได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ดวงของการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดผ่านพ้นปัญหาได้พบกับความสำเร็จทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักบรรยากาศใหม่ๆสดใสขึ้นชีวิตดีขึ้นมากกว่าเดิมอย่างมากทีเดียวนะครับการงานก็จะเติบโตด้วยความมั่นคงไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินดีมากนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆความรักเข้าใจลงตัวสมบูรณ์แบบโชคลาภโอกาสวาสนาตามมามากมายทีเดียวนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีบรรยากาศดีๆนะครับการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจการสร้างงานสร้างอาชีพรายได้ผลประกอบการกำไรมาครบนะครับวันนี้รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Fool The Fool คือการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงงานอาจจะเป็นงานพิเศษงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาหรือไม่ก็จะมีการเดินทางไปพักผ่อนต่างจังหวัดมีกิจกรรมเสริมนะครับเพื่อความสุขเพื่อความสนุกสนานอะไรเหล่านี้นะครับรวมทั้งบรรยากาศใหม่ๆที่จะเข้ามาบางคนเริ่มต้นงานใหม่ได้ก็ดีนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 กันนะครับเป็น8เหรียญนะครับวันนี้การเงิน มานะครับมีรายรับมีรายได้มีเงินเข้ามาจากการทำงานพิเศษนะครับเป็นอาชีพเฉพาะบุคคลอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลก็จะเป็นที่มาของรายได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็น2ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับคนทำงานประจำก็อาจจะมีตำแหน่งมีหน้าที่มีบทบาทใหม่ๆเข้ามามีเพื่อนร่วมงานใหม่บรรยากาศใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือไม่ก็จะมีการเดินทางเพื่อรับงานใหม่นะครับงานส่วนตัวก็จะเริ่มต้นได้ดีเช่นเดียวกันนะครับมีการเจรจามีการทำสัญญามีการตกลงกันเรื่องงานใหม่ๆเข้ามาด้วยการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีผลประกอบการมีกำไรมีการลงทุนใหม่ๆมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับหรือว่าความรักก็มีโอกาสดีนะครับคนที่รอคอยความรักมีแนวโน้มจะสมหวังนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น9ดาบนะครับชีวิตเริ่มดีขึ้นทางด้านอื่นๆโชคลาภโอกาสต่างๆดีแต่ว่าปัญหาความเครียดยังมีนะครับอาจจะมาจากบรรยากาศเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการทำงานใหม่เพื่อนฝูงหรือว่าตำแหน่งใหม่เดินทางไปรับงานที่ใหม่เหล่านี้นะครับรวมทั้งงานเสริมอาชีพอิสระก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับรอคอยงานจะได้งานทำมีอาชีพที่เพิ่มมากขึ้นด้วยในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับมีกิจกรรมเสริมการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจหรือไม่ก็จะมีอาชีพที่เป็นอาชีพพิเศษอาชีพอิสระซึ่งอาจจะเป็นที่มาของรายได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับความรักเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดความกลัวความวิตกกังวลในบางเรื่องบางอย่างบางเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเราโดยตรงนะครับแต่ว่ามีผลกระทบต่อความรู้สึกได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนะครับอัศจรรย์แปลกเข้ามาด้วยนะครับมีการที่ท่านจะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีภาระพันธะหรือข้อผูกมัดบางเรื่องที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันเลยนะครับเป็น3เหรียญวันนี้การเงินนะครับ มีรายรับมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่างานที่ทำอยู่หรือว่าการลงทุนการจะทำอะไรวันนี้ก็มีโอกาสได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับโชคดีทางด้านของการเงินนะครับมีดวงเด่นๆในเรื่องของการเงินรายรับรายได้เข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเมจิเชียนนะครับเป็นเรื่องของบุคลิกภาพความเป็นผู้นำความเป็นที่คนความเป็นคนมีความรู้ความสามารถลักษณะพิเศษเด่นเป็นพิเศษในวันนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับท่านจะสร้างงานก็มีคนยอมรับจะพูดอะไรก็มีคนเชื่อฟังประมาณนี้นะครับคือเป็นผู้นำได้สร้างอะไรใหม่ๆได้นะครับสร้างงานอาชีพมีรายรับมีรายได้มีชื่อเสียงมีความสำเร็จโดดเด่นขึ้นมาเพียงแต่ว่าท่านจะทำหรือไม่ทำนะครับวันนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีๆมีเรื่องราวดีๆมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนมากขึ้นมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเข้ามาด้วยนะครับการเงินรับเงินเยอะแต่ว่ารายจ่ายก็ยังเยอะเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็น8ดาบนะครับเป็นเรื่องของ ข้อผูกพันข้อผูกมัดสัญญาอะไรบางอย่างที่เราต้องรับผิดชอบนะครับเป็นความรู้สึกที่อยากจะสะสางอยากจะจัดการอยากจะให้มันผ่านพ้นไปได้แต่ว่ายังต้องรับผิดชอบดูแลกันต่อไปตามบทบาทตามหน้าที่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับวันนี้มีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ๆโชคดีโชคลาภหมุนเข้ามาตลอดสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามางานดีเงินดีความรักความเข้าใจดีโอกาสใหม่ๆก็จะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญบางด้านบางเฉพาะโดดเด่น สร้างงานสร้างอาชีพได้มีชื่อเสียงมีคนยอมรับนะครับและก็มีโอกาสที่จะได้รับเรื่องราวดีๆน่าตื่นเต้นไม่น่าเชื่อมีสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นมาแบบน่ามหัศจรรย์ด้วยไม่ว่าจะเรื่องของงานหรือว่าเรื่องของความสำเร็จรวมทั้งเรื่องของรายได้ด้วยนะครับวันนี้การเงินดีนะครับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดรายจ่ายแต่ยังเยอะอยู่นะครับมีเรื่องต้องรับผิดชอบต้องบริหารต้องจัดการต้องสะสางนะครับวันนี้พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมีดวงดีดวงเด่นมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นทั้งเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ลงมือทำงานแม้ว่าท่านจะรู้สึกว่าหมดกำลังใจหมดแรงนะครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ข้ออ้างนะครับท่านต้องมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆขึ้นมาแล้วท่านจะพบกับความสำเร็จนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยคือความรู้สึกแบบสับสนวนเวียนอยู่กับเรื่องบางเรื่องหดหู่หมดกำลังใจนะครับเหมือนอยู่ท่ามกลางมรสุมมองหาฝั่งไม่เจอนะครับแต่ว่านั่นคือความรู้สึกทางด้านอารมณ์ซึ่งท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้สร้างบรรยากาศใหม่ๆขึ้นมาเติมแรงใจแรงฮึดเข้าไปให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่การสร้างบุญสร้างกุศลการที่จะทำอะไรดีๆเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้รับโอกาสใหม่ๆแล้วก็มุ่งมั่นนะครับเดินหน้าต่อไปได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นอัศวินดาบนั่นนะคือการเปลี่ยนแปลงนะครับความอดทนการแก้ไขปัญหามุ่งไปข้างหน้าบางคนเปลี่ยนแปลงงานบางคนย้ายงานบางคนย้ายที่อยู่บางคนต้องมีเรื่องต้องเดินทางไปตลอดในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นเด็กถือถ้วยนะครับยังมีบรรยากาศที่ดีๆนะครับลูกหลานบริวารลูกน้องนะครับคนใกล้ชิดก็จะส่งให้มามีบรรยากาศดีๆนะครับมีคุณค่ามีความหมายมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีกำลังใจสำคัญที่สุดในช่วงนี้ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น8ถ้วยนะครับเป็นถ้วยคือโอกาสนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักหรือว่าเรื่องสุขภาพนะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงได้ดีได้แก้ไขปัญหาได้นะครับงานก็จะมีเข้ามามีงานใหม่เข้ามาด้วยมีการย้ายงานย้ายตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับการเงินก็มีโอกาสมีโชคลาภมีเงินเข้ามาตลอดนะครับเรื่องของความรักก็มีแนวโน้มที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับท่านที่เคยเจอปัญหา เจออุปสรรคก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับสุขภาพก็จะได้รับการดูแลรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้นะครับสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้านะครับคว้ามาให้ได้ครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของคนต้องสู้ต้องอดทนสร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเองอย่าหมดกำลังใจนะครับเพราะว่านั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ท่านจะต้องผ่านให้ได้ก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รับการคลี่คลายไปได้ไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้งานมีงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีเงินรายรับรายได้มากขึ้นมีความเข้าใจมีความรักและก็สุขภาพเริ่มกลับมาดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้นะครับมีกิจกรรมที่ต้องเจอคนเยอะๆนะครับวันนี้มีงานนะครับเริ่มต้นงานใหม่ได้ดีสุภาพสตรีชาววันเสาร์วันนี้อาจจะมี2บุคลิกนะครับคือโดดเด่นเวลาอยู่ท่ามกลางคนอื่นแต่ว่าอาจจะมีปัญหามีความเครียดเวลาอยู่คนเดียวรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ9ถ้วยนะครับ9ถ้วยคือการเจอคนเยอะๆนะครับวันนี้มีงานมีเรื่องราวที่จะต้องเจอคนมากมายขึ้นการอบรมการสัมมนาการทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับเหล่านี้ก็จะมีเรื่องที่อาจจะต้องทำนะครับด้วยความรอบคอบด้วยระมัดระวังด้วยหรือไม่ก็จะมีเรื่องของ งานที่มันเกี่ยวข้องกับความบันเทิงนะครับมีคนไปร่วมงานกันเยอะๆนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเรื่องของงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับตามบทบาทหน้าที่คนเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายก็จะมีเรื่องที่เชื่อมโยงถึงลูกน้องพนักงานนะครับสร้างงานสร้างอาชีพอย่างไรให้เกิดความมั่นคงต่อไปเป็นบทบาทหน้าที่ที่ท่านจะต้องให้ความรู้ให้คำแนะนำแนวทางที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของครูบาอาจารย์ก็จะมีเรื่องของลูกศิษย์เด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพื่อให้คำแนะนำให้แนวทางเช่นเดียวกันนะครับคนเป็นพ่อแม่ก็จะมีเรื่องลูกหลานที่ต้องดูแลใส่ใจกันในช่วงเวลานี้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็นราชินีพระจันทร์นะครับในเรื่องของบุคลิกภาพของสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับเวลาที่ท่านทำงานท่ามกลางคนเยอะๆงานสื่องานบันเทิงการพบปะกับผู้คนจะโดดเด่นนะครับมีบุคลิกที่ดีน่าประทับใจมีคนยอมรับมีงานได้งานมีเงินรับเงินเหล่านี้นะครับแต่ว่าท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเครียดเวลาอยู่คนเดียวมีความหวาดกลัวมีความวิตกกังวลหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักที่ซับซ้อนไม่ลงตัวอยู่ด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับมีงานมีเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีโชคลาภมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการที่ท่านมีแนวโน้มที่จะต้องเจอหน้าคนเยอะๆพบปะคนมากมายทีเดียวสร้างงานสร้างอาชีพหรือไม่ก็พบปะสังสรรค์มีความบันเทิงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งท่านจะโดดเด่นเวลาอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆนะครับไม่ว่าจะทำงานติดต่องานสร้างงานทั้งหลายทั้งปวงมีรายรับมีรายได้การเงินดีขึ้นนะครับนั่นคือสุภาพสตรีชาววันเสาร์แต่เวลาอยู่คนเดียวท่านอาจจะเจอปัญหาความทุกข์ความกังวลความเครียดความรักไม่ลงตัวนะครับอันนี้เป็นเรื่องของบุคลิกภาพและความรู้สึกนะครับพี่น้องวันเสาร์ส่วนเรื่องของงานด้านอื่นๆก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปเป็นนายเป็นเจ้านายเป็นครูบาอาจารย์เป็น พ่อแม่ก็จะมีบทบาทที่ดูแลคนที่ต้องรับผิดชอบแตกต่างกันไปนะครับสำหรับท่านที่กำลังรอคอยสิ่งดีๆรอคอยโชคลาภมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสพี่น้องเข้ามาดูแล้วก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้มีความสุขสมหวังทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ